เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวตุลยดาจารีรัตน์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน ตั้งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สี่ ตำบลแสนพัน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ โรงเรียนบ้านแสนพันเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล สิบแปด คน ระดับชั้นประถม เจ็ดสิบสอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สี่สิบสาม คนค่ะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คนค่ะ ตัวดิฉันเองได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ซึ่งมีนักเรียนชั้นอนุบาลสองจำนวน สิบ คนค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนก็จะใช้กิจกรรมบูรณาการเข้ากับ หก กิจกรรมหลัก ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ สภาพปัญหาที่ดิฉันพบก็คือในคลิปวิดีโอนี้ เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสอง ปัญหาที่ดิฉันพบก็คือนักเรียนชั้นอนุบาลสอง จะขาดทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิด ทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ทักษะการเป็นผู้นำผู้ตาม ไม่รู้จักรอคอย ไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรม ติดเล่น เมื่อเวลาครูพาทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะขาดความสนใจไม่อยู่กับที่ และดิฉันก็คิดว่านี่เป็นปัญหาของนักเรียนชั้นอนุบาลสอง หลังจากการประเมินพัฒนาการในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พบว่าพัฒนาการทั้งสี่ด้านของนักเรียนชั้นอนุบาลสอง พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจและสังคมต่ำกว่าด้านอื่นๆ ซึ่งเป็นเพราะว่าผลมาจากเด็กแต่ละคนพื้นฐานครอบครัวไม่เหมือนกัน ส่วนมากอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเมื่อนักเรียนแต่ละคนมาอยู่ร่วมกันในห้องเรียนพฤติกรรมต่างๆของเด็กจึงแตกต่างกันทำให้แสดงพฤติกรรมที่เคยทำกับที่บ้านมาใช้ที่โรงเรียน และนี่ก็เป็นปัญหาที่ฉันต้องการแค่แก้ไข และก็อยากส่งเสริมพัฒนาให้ดีขึ้น ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปในการแก้ปัญหานะคะ อันดับแรกดิฉันก็จะ พี แอล ซี กับครูและผู้บริหารในโรงเรียนถึงปัญหาที่มา และก็ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมในแต่ละวันที่ส่งเสริมให้เด็กได้คิด กล้าแสดงออกได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เด็กต้องการสนใจตามวัยของเขาด้วยค่ะ โดยกิจกรรมแรกที่ดิฉันเลือกมานะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ก็จะทำให้เด็กนั้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ที่สมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา กิจกรรมก็จะเริ่มต้นจากกิจกรรมเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เคลื่อนไหวอยู่กับที่ เคลื่อนไหวประกอบเพลง เคลื่อนไหวตามคำคล้องจองค่ะ เพราะการเคลื่อนไหวต่างๆนี้ก็จะทำให้เด็กนั้นฝึกการคิด ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ ให้เด็กนั้นมี มีคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นจากคำคล้องจองด้วยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวพร้อมคำคล้องจองก็ยังมีภาพประกอบด้วย เพื่อให้เด็กนั้นได้ทำตามแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ หลังจากเสร็จกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้ว กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้ดิฉันก็จะเน้นให้เด็กได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนและครู โดยกิจกรรมนี้ขั้นนำดิฉันก็จะเริ่มจากการท่องคำคล้องจองเรื่องต้นไม้ที่รักนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เกิดความสนใจ อยากเรียนรู้ แล้วก็เพิ่มคลังคำศัพท์ให้กับผู้เรียนด้วยค่ะ หลังจากการสนทนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นขั้นสอนค่ะ ดิฉันก็จะเริ่มจากการเล่านิทานนะคะ เรื่องต้นกล้าและต้นโพ จากที่เห็นในคลิปนะคะ การสอนก็จะเป็นการจัดกิจกรรมหน่วยต้นไม้ที่รัก เมื่อครูเล่านิทานแล้วครูก็ได้สนทนาเกี่ยวกับข้อคิดในนิทานร่วมกับเด็ก ว่าเด็กนั้นเรียนรู้ยังไงกับต้นไม้สองต้นนี้ เขาเขาเป็นยังไงบ้าง ต้นเล็กทำยังไงเขาคุณคุณต้นโพได้ได้บอกประโยชน์อย่างไรกับต้นต้นในร่างกายของเราในส่วนประกอบต่างๆของเราบ้าง ก็จะให้เด็กสะท้อนความคิดเห็นออกมาค่ะ แล้วจากนั้นครูก็สนทนาเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิมว่าเด็กๆนั้นได้เข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ครูก็ให้นักเรียนนะคะ ออกมาบอกส่วนประกอบของต้นไม้ทีละคน โดยการเล่นเกมสุ่มนะคะ เกมวัดดวงว่าใครจะทำความเร็วได้เร็วกว่า แล้วคนนั้นก็จะได้ออกมาบอกส่วนประกอบของต้นไม้ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะทำการนำสื่อการสอนเกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับส่วนประกอบของต้นไม้ โดยครูจะให้นำบัตรภาพส่วนประกอบของต้นไม้มาให้นักเรียนดูพร้อมกับแสดงตัวอย่าง โดยการสนทนากับเด็กเพื่อทบทวนความรู้เดิมและครูก็เริ่มเกมจากการสุ่มเพื่อให้เด็กมีความกระตือรือร้นอยากทำกิจกรรมต่อไป ครูก็จะทำการจากนั้นนะคะ ครูก็จะทำการเลือกบัตรภาพให้กับเด็ก แล้วก็ให้เด็กเพื่อทบทวนว่าภาพนี้คืออะไร เมื่อทบทวนภาพเสร็จแล้ว ก่อนที่นักเรียนจะนำภาพไปติดตามส่วนประกอบนั้นตามความรู้เดิมของเด็ก จากนั้นครูและนักเรียนก็ร่วมกันสรุปส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ ครูและนักเรียนก็ร่วมกันสรุปความรู้ประจำวันที่เด็กๆได้เรียน ส่วนตัวครูนะคะก็จะมีใบงานเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักสังเกตต้นไม้ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆในชีวิตประจำวัน และจากแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ก็จะได้ให้เด็กนั้นข้อหนึ่งก็คือ เด็กรู้จัก สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนและครูค่ะ สองนะคะ เด็กสามารถร่วมในการทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานค่ะ สามนะคะ เด็กสามารถบอกส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ได้นะคะ และนี่ก็จะตรงกับจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีปัญหาในมีมีจะเจอปัญหาในคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือเด็กนั้นมีอาการแบบน้อยใจร้องไห้นะคะ คุณครูก็ต้องทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือต้องสนใจเขาค่ะ เมื่อเขาร้องแล้วเราก็ต้องสนใจเขาก่อน เพราะว่าเพื่อให้หยุดหยุดพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ คุณครูก็อาจจะให้ดึงความสนใจเขากลับมา แล้วก็พยายามปลอบประโลมให้เขาหาย แล้วก็ให้เขาดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ค่ะ และนี่ก็คือคลิปคลิปวิดีโอแรงบันดาลใจที่ดิฉันอยากสะท้อนให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะ